ขอมาแชร์ประสบการณ์นิดนึงที่ โควิดที่ไม่สบายนะ แต่เอสไม่15ตอนเย็น วันที่ 26ตอนร้านขายยาก็ปิด หมอก็ไม่มี ไม่รู้ว่าจะไปติดต่อที่ไหน แล้วก็เอสเตอร์ไม่รู้ใช้วิธีของวิกิเวล่านะคะ วิกิเวล่า2ชั่วโมง 1 แก้ว แก้วแบบนี้แก้วกาแฟนะคะ2ชั่วโมง1แก้ว แต่แก้วหนึ่ง2ซองนะคะ แก้วหนึ่ง2ซอง แล้ววันที่ 26 เอสเตอร์มีอาการแบบหายใจไม่ได้ แล้วหัวใจเต้นสูงถึง 130 กว่า หัวใจตินะ แต่คือปวดทั้งตัวเมื่อยทั้งตัว แล้วก็ปวดหัวมากๆ แล้วก็วันที่ 25 26 1 วัน ก็คือ 24 ชั่วโมงเอสเตอร์กินไปแล้ว 12 แก้ว เราไม่ใช่ไม่ติดเชื้อ กินสินค้าสุเรียนแล้วไม่ใช่ไม่ป่วยไม่ใช่ไม่ไข้ไม่ใช่ไม่สบายไม่เป็นไม่ใช่นะ เป็นด้วยนะ แต่มันจะฟื้นฟูเร็วมาก อย่างเช่นเอสเตอร์ถ้าเป็นอาการแบบนั้นหลายๆคนจะไปฉีดยาจะไปหาหมอจะกินยาเยอะๆ แล้วอาการฟื้นฟูในระยะเวลามันจะยาวขึ้น อย่างวันที่ 25 ตอนเย็นเริ่มไม่สบาย วันที่ 26 เริ่มกินเวกิต จำไว้เลยนะ 2 ชั่วโมงยัด 2 ซองก็คือ 1 แก้วแบบนี้ 2 ชั่วโมงตั้งเวลาเลย นี่คือประสบการณ์ล้วนๆของเอสเตอร์สดๆร้อนๆเลย วันนี้แค่วันที่ 29 เอง เอสเตอร์วันที่ 26 27 28 วันนี้ 29 4 วันไล่เจอหน้าแบบนี้ เอสเตอร์ไม่รู้เลยนะ ถ้าคนอื่น อาจจะไซโยนานาไปแล้วนะ แต่ขอบคุณ บริษัทสุเรียน ขอบคุณ ท่านดร.ปิยวัฒน์จุลจักรวงศา ขอบคุณสินค้าสุเรียนดีขนาดนี้ ไล่สุขภาพฟื้นเร็วขนาดนี้ วันนี้เอสเตอร์ขอแชร์ให้ สมาชิกสุเรียนทุกคน ตั้งใจกินไม่ใช่ป่วยแล้วค่อยกินนะ ไม่ป่วยก็คือวันละ1ซอง2ซองใช่ไหมคะ เช้า1ซองเย็น1ซอง แต่ถ้าอาการหนักของเราเนี่ยต้องยัดใส่เยอะๆเลยนะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ยาสามารถแก้ปวดเบาๆแก้ปวดได้ แล้วก็ขาเซลล์ที่ไม่ดีนะสร้างเม็ดเลือดแดงนี่คือทุกคนรู้อยู่แล้ว ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ